ตอบโจทย์วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงประเด็นที่กลายเป็นประเด็นไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยแล้วนะคะแต่ว่าเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงกันทั่วโลกนั่นก็คือกรณีการอุ้มบุญของหญิงไทยคนหนึ่งให้กับคู่สามีภรรยาชาวออสเตรเลียแล้วปรากฏว่ามีเด็กฝาแฝดที่เป็นดาวน์ซินโดรมพ่อแม่ที่เป็นพ่อแม่อุ้มบุญนั้นปฏิเสธไม่นำตัวเด็กกลับประเทศไปนะคะกรณีนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นแค่กรณีตัวอย่างที่ทำให้เรื่องของการอุ้มบุญในประเทศไทยกลับมาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมีอีกหลายต่อหลายกรณีที่ผู้พ่อแม่ต่างชาติมาอุ้มบุญโดยใช้หญิงไทยเป็นแม่อุ้มบุญแล้วสุดท้ายก็มีปัญหาเมื่อมีเด็กเกิดขึ้นมาค่ะกระทรวงการต่างประเทศกำลังดูแลในกรณีของเด็กสัญชาติของเด็กที่มีพ่อแม่ต่างชาติประเทศหนึ่งนะคะมีเด็กที่ยังคงค้างอยู่ในประเทศไทยมากกว่า50คนค่ะคุณผู้ชมร่วมในรายการกับเราในวันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยตอบโจทย์ว่าอะไรทำให้ไทยกลายเป็นเป้าหมายของกลุ่มคนที่ต้องการมาอุ้มบุญค่ะร่วมในรายการกับเราค่ะคุณสวนีขมพัฒน์รองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการและคุณธาตรีชาวชตาผู้อำนวยการกองสัญชาติและนิติกรกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับอุ้มบุญใช่ไหมคะท่านรองคะ
ค่ะยังไม่มีค่ะแต่ว่าขณะนี้เนี่ย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็จะเสนอร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอุ้มบุญเนี่ยนะคะโดยสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชนและผู้ด้อยโอกาสและก็ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเป็นต้นเรื่องในการที่จะเสนอนี่กับทางสนช.ต่อไปนะคะ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วร่างพรบนี้มีมาตั้งนานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เข้ารับการพิจารณาในสภาใช่ไหมคะ
ค่ะก็เริ่มมีตั้งแต่ปี 2550 ต้นๆนะคะแต่ก็เสนอไปแล้วก็มีภาวะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองบ้างอะไรบ้างนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ด้วยความที่ยังไม่มีกฎหมายหรือเปล่าถึงทำให้ประเทศไทยเหมือนกับว่าเป็นเป้าหมายของกลุ่มคนต่างชาติที่อยากจะมีลูกแต่ไม่สามารถมีเองได้บ้างหรือว่าค่าใช้จ่ายในการทำอุ้มบุญในการทำกิฟต์ทำเด็กหลอดแก้วในไทยเนี่ยอาจจะถูกกว่าเขาก็เลย มาทำเด็กหลอดแก้วกันที่ประเทศไทยมาอุ้มบุญกันที่ประเทศไทย
ค่ะนั้นก็มองว่าคงจะมีหลายเหตุปัจจัยนะคะอาจจะรวมทั้งที่ท่าน ได้พูดถึงนะคะว่า คุณหมอเราก็เก่งแล้วก็มีเรื่องของความสะดวกสบายต่างๆแล้วก็อาจจะที่สำคัญก็คือเป็นช่องว่างที่ยังไม่มีกฎหมายที่ชัดเจนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าเราจะมีกฎหมายอื่นเช่น พรบป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์หรือว่าอะไรก็ต้องตีความนะคะ
ค่ะ
ที่จะให้มีการบังคับใช้ได้แต่กฎหมายตรงๆเนี่ยยังไม่มีนะคะค่ะ
ในตอนนี้ มันเหมือนกับว่ามีแค่ของแพทยสภาที่กำหนดมาเป็นจริยธรรมเรื่องการทำเด็กหลอดแก้วเท่านั้น
ค่ะทำนองนั้นนะคะค่ะ
ใช่ไหมคะ อาจจะเป็นช่องว่างหนึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องของเด็กอุ้มบุญมากน้อยแค่ไหน
ครับคือตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเราได้รับแจ้งว่า ประมาณ1 ปีพอดีนะครับว่ามีเด็กที่เกิดจากการว่าจ้างอุ้มบุญเนี่ย1 รายนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยสังคมก็ยังไม่ได้ aware มากนักนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงปลายปีก็ทราบว่ามีเด็กเนี่ยทยอยคลอดออกมาเนี่ย 50-60 รายนะครับ ฉะนั้นตอนนี้กองผมเนี่ยโดยเฉพาะกองสัญชาตินิติกรของกระทรวงการต่างประเทศกรมการกงสุลนี่นะ
ค่ะ
มาเกี่ยวข้องตรงไหนก็ตอนแรก
ค่ะ
คงไม่มีใครคาดคิดถึงนะครับมันมาเกี่ยวข้องตรงกระบวนการที่พอเด็กเกิดมาแล้วใช่ไหมครับเด็กก็ได้สูติบัตรเป็นภาษาไทย
ค่ะ ค่ะ
แม่ไทยเด็กก็ได้สัญชาติไทยแต่พ่อเป็นชาวต่างชาติยกตัวอย่างประเทศ A นะครับทีนี้เอกสารนี้มันเป็นภาษาไทยก็ต้องไปแปลก่อน
ค่ะ
พอแปลเสร็จเพื่อจะใช้ในต่างประเทศก็ต้องผ่านกระบวนการรับรองเอกสารที่กองผม ตรงนี้พอเราได้รับทราบได้รับแจ้งก็เลยต้องมาดูว่าเอกสารที่เราจะรับรองเนี่ยมันไม่ใช่การเด็กที่เกิดทั่วไปแล้วก็ไปใช้ในต่างประเทศได้เลยแต่มันเป็นเด็กที่เกิดจากการว่าจ้างอุ้มบุญดังนั้นทำให้เลยกองต้องตระหนัก
ค่ะ
เรื่องเหล่านี้ครับ
ค่ะแสดงว่ามีหลายกรณีเหมือนกันเมื่อไปตรวจสอบพบ
ใช่ครับแรกเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทราบว่ามีกรณีเดียวซึ่งตอนนั้นเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ผมก็คงไม่มีใครทราบแม้กระทั่งผมเองก็ไม่ทราบนะครับจนกระทั่งปลายปีที่แล้วถึงต้นปีเราก็ทราบแต่ตอนนั้นเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของประเทศไทยเนี่ยเรายังไม่ได้หารือกันเป็นทางการยังไม่มีท่าทีที่เป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นผมจำได้ว่ามีเคสแรกๆเนี่ยมาที่กอง
ค่ะ
แต่เราทราบข้อมูลแล้วแต่เราไม่มี mechanism หรือว่ากฎหมายหรือว่ามาตรการที่จะไปตรวจสอบหรือยับยั้งนะครับก็ต้องว่าไปตามเอกสารก่อนตอนนั้นในช่วงปีแรกต้นปีนะครับ
ค่ะตอนนี้พอมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาวิธีการในการแก้ไขปัญหาต่อไปมันจะต้องทำในกระบวนการไหนบ้างอะคะโดยเฉพาะทางพม.ที่จะต้องเป็นผู้ที่เข้ามาดูแลเรื่องนี้โดยตรงด้วย
ค่ะก็ สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการที่จะมีพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
ให้ได้มีการบังคับใช้นะคะนั้นก็คิดว่าทาง ราชการหรือว่าทางที่จะเป็นรัฐบาลต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องเร่งรัดให้มีการดำเนินการในเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะคุ้มครอง
ค่ะ
เด็กแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่อง มารดาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเด็กที่เกิดมาในประเทศไทยตามกฎหมายก็คือเขาต้องได้สัญชาติไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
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 เพราะแม่เป็นคือได้ตามแม่เพราะแม่เป็นคนไทยเพราะเคสนี้เป็นแม่ที่รับจ้างอุ้มบุญหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านรองนะฮะก็จะได้เด็กก็ได้สัญชาติไทยตามแม่คนไทยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะดังนั้นก็เลย มีปัญหาขึ้นมาเพราะว่าการจะนำเด็กไทยออกนอกประเทศตรงนี้ต้องผ่านการรับรองของไทยด้วย
ครับ ครับ การรับรองเอกสารก็คือเอาใบสูติบัตรแปลเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มารับรอง ที่กองผมเพราะเอกสาร ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วจะไปใช้ในต่างประเทศเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่า legalization นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่ามองว่ามาติดอยู่ที่ผมอย่างเงี้ยครับอันที่จริงแล้วเราปฏิบัติตามการรับรองเอกสารที่เป็นสากลอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเขามีวิธีซิกแซกไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คงมีอีกหลายกรณีแต่ว่าหลุดรอดจากกระทรวงจากกรมการกงสุลออกนอกประเทศไปได้ค่อนข้างมาก
ครับ ก็วิธีแรกนะครับก็คือเป็นการรับรองสูติบัตรก่อนนะครับนี่เมื่อสูติบัตรเนี่ยเราก็ดูว่าแม่ไทยแต่พ่อเป็นคนต่างชาติตอนนั้นเราก็ aware แล้วว่ามีเคสเหล่านี้อยู่50เคส60เคส
ค่ะ
ก็ คล้ายๆว่า delay เพื่อจะตรวจสอบเอกสารตรวจสอบคำแปลนะฮะแล้วหลังจากนั้น ก็มีการเพราะก็รู้แล้วว่ากระทรวงต่างประเทศทราบว่าเราสามารถตรวจสอบจากใบสูติบัตรได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น แม่หรือว่าเอเจนต์เนี่ยที่เป็นตัวแทนทำแทนเนี่ยนะครับก็ไปขอหนังสือยินยอมจากเขตอำเภอก็คือแม่ไทยเนี่ยนะครับคล้ายๆเหมือนยอมยกลูกตัวเองให้กับ โทษทีฝรั่งคนต่างชาติที่มาจ้างอุ้มบุญเนี่ยครับก็เอาหนังสืออีกฉบับเนี่ยมารับรอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ยิ่งอย่างเงี้ยพอเราอ่านแล้วเราก็จะเกิดข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตว่าอยู่ๆแม่คนไทยจะ give up ลูกได้ยังไงนะครับแล้วก็ให้ลูกเนี่ยซึ่งเป็นเกิดจากตัวเองเนี่ยนะครับ9 เดือนตั้งท้องอยู่ใช่ไหมครับ ให้กับผู้ชายชาวต่างชาติไม่ทราบว่าจะมีความสัมพันธ์เป็นอย่างไรแล้วออกไปอยู่ประเทศ A อย่างถาวร
ค่ะ
อย่างนี้ทางเจ้าหน้าที่ผมก็จะไม่รับรองแล้วต่อไปเราก็ใช้วิธีเรียกมาสัมภาษณ์เรียกแม่นะครับ
ค่ะ
จากการที่เชิญแม่ที่ผมจำได้ตอนที่อยู่รัชดานะฮะเอสพลานาดมีประมาณ9รายที่เจ้าหน้าที่ผมเรียกแล้วผมก็เชิญมานั่งคุยด้วยจากการพูดคุยนะครับท่านรองก็จะเจอว่าแม่เหล่านี้ก็จะบอกว่าเป็นการว่าจ้าง
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ไม่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชาย
ค่ะ
นะครับก็คือแน่นอนก็คือการใช้น้ำ
คือทำผ่านเทคโนโลยีเจริญพันธุ์โดยตรงเลย
ผ่านเทคโนโลยีนั่นเองครับซึ่งอย่างนี้ยิ่งพอเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับยิ่งทราบว่ามันเกิดจากการว่าจ้างมันเป็นเรื่อง commercialize นะฮะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็ยิ่งต้องตระหนักว่าการจัดรับรองเอกสารที่ นำไปสู่การเดินทางออกนอกประเทศของเด็กเนี่ยมันก็หมิ่นเหม่กับกฎหมายหลายฉบับนะครับ
ค่ะ ซึ่งอย่างที่ ท่านผอ.บอกว่าพอมันเป็นการพาณิชย์ขึ้นมาตรงนี้มันก็สุ่มเสี่ยงกับทั้งเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมแล้วมันก็สุ่มเสี่ยงอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการค้ามนุษย์ด้วยทางพม.ได้เข้าไปดูแลไหมคะว่ามันมีกรณีไหนในแง่มุมไหนที่จะไปสุ่มเสี่ยงกับการค้ามนุษย์เพราะอย่างแรกที่ตั้งข้อสังเกตแล้วก็คือ มีการผ่านเอเจนต์คือมีคนกลางเข้ามา
ค่ะ
หาคนที่จะเป็นแม่อุ้มบุญให้ด้วย
เมื่อปี 2554 นะคะก็มีกรณีอุ้มบุญเนี่ยอย่างชัดเจนแต่ว่าเป็นกรณีค้ามนุษย์นะคะ
ค่ะ
ที่เป็นแม่ชาวเวียดนาม
ค่ะ
จำนวน10 คนนะคะที่ ตำรวจตม.เนี่ยได้ไปเข้าไปช่วยแล้วก็ได้ นำผู้เสียหายหรือผู้หญิงที่กำลังท้องเนี่ยเข้ามาอยู่ในความดูแลของเราแล้วก็คดีก็ได้ขึ้นสู่ศาลแล้วก็ได้มีการพิพากษาเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในกรณีนั้นก็เป็นเรื่องของการค้ามนุษย์อย่างชัดเจนเพราะว่ามีการนำมามีการเก็บพาสปอร์ตมีการแสวงประโยชน์แล้วก็มีการที่จะว่าจ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะและในที่สุดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กรณี ชาวเวียดนามเนี่ยผู้หญิงเวียดนามก็ได้กลับคืนสู่บ้านทุกคนนะคะเพราะเรามีพรบป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์แล้วก็มีความร่วมมือกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศเวียดนามเรื่องของการคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์นะคะแต่สำหรับในกรณีที่เป็นผู้หญิงไทยเช่นนี้นะคะในความเห็นของดิฉันนั้นเห็นว่ากรณีที่ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันในกรณีที่มีลูกเนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ยเด็กก็เป็นสิทธิ์ของแม่นะคะแล้วก็การที่บอกว่าจะไปยินยอมยกลูกให้ใครเนี่ยจริงๆแล้วถ้าผู้ชายคนนั้นที่เป็นชาวต่างประเทศเนี่ยเป็นพ่อจริงในสูติบัตรแม่ก็ไม่ต้องไปยกลูกให้หรอกค่ะพ่อก็ไปจดทะเบียนรับรองบุตรก็ได้
ค่ะ ยกลูกให้ค่ะ
ใช่ไหมคะจริงๆแล้วนั่นน่ะคือช่องทางที่ถูกกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของที่
ค่ะ
ท่านผอ.ได้กรุณาเล่ามาเนี่ยนั้นก็เห็นว่ามีเจตนาที่ไม่ซื่อตรงนะคะแล้วก็มีเจตนาที่จะแสวงประโยชน์แล้วก็
ค่ะ
อาจจะทำให้เด็กเนี่ยไม่ได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพซึ่งประเทศไทยเราก็มีพระราชบัญญัติคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กพ.ศ. 2546 ที่มี กรอบคิดแล้วก็มีแนวทางเนี่ยสอดคล้องกับเรื่องอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กเนี่ย แทบจะทุกประเด็นเลยนะคะที่เราจะต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดต่อเด็กแล้วก็การไม่เลือกปฏิบัตินะคะ
ค่ะแต่ถ้าพูดถึงในความตั้งใจของคนที่เขาเข้ามาเพื่อที่จะอุ้มบุญเขาก็คงมีความตั้งใจที่จะเลี้ยงดูเด็กเป็นอย่างดีอยู่แล้วด้วยแต่ว่าพอมาติดขัดในแง่ของกฎหมายอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะต้องแก้ไขกันยังไงต่อไปคะ
ค่ะก็ เจตนาเราก็คิดว่าเขาคงมีเจตนาดีแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะ ตั้งท้องเองได้นะคะ
ค่ะ
แต่กระบวนการสิคะทั้งมีทั้งนายหน้านะคะมีผู้แทน
ค่ะ
มีการ
จ่ายเงิน
จ่ายเงินนะคะแล้วก็มีวิธีการในการที่จะนำเด็กไปอย่างไม่สุจริตอย่างเงี้ย ค่ะเพราะฉะนั้นในวิธีการในการที่จะป้องกันปัญหาก็ต้องทำหลายๆอย่างนะคะเช่นว่าเราก็จะต้องประชาสัมพันธ์ให้ผู้หญิงไทยเนี่ยไม่ทราบว่าเรื่องเหล่านี้ยังไม่เป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วอาจจะมีอันตรายต่อตัวเธอเองนะคะอาจจะเมื่อมีบุตรออกมาก็อาจจะ
ค่ะ
มีบุตรสุขภาพไม่ดีแล้วถ้าเขาไม่รับไปเธอก็จะต้องรับภาระอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คงจะต้องทำหลายมาตรการควบคู่กันไปเช่นเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาหรือว่ามาตรการทางกฎหมายเพราะฉะนั้นในความเห็นของนั้นก็ว่าเรื่องของการที่จะใช้
ค่ะ
เรื่องเทคโนโลยีเจริญพันธุ์ก็ไม่ใช่เรื่อง เป็นเรื่องผิดร้ายนะคะเพราะว่าคนไม่มีลูกก็อาจจะอยากมีลูก
เขาก็อยากมีลูก
แต่ต้องมีวิธีการทำที่ถูกต้องนะคะถูกกฎหมายถูกหลักศีลธรรมแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อทั้งเด็กและก็แม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะและในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศตอนนี้ได้พูดคุยกับสถานทูตหลายๆสถานทูตบ้างไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยมีพลเมืองของประเทศคุณเข้ามาใช้คุณแม่คนไทยเป็นคนอุ้มบุญอยู่
ครับ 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 ครับ
จะทำงานกันยังไงเพื่อให้ทุกอย่างมันกระบวนการทุกอย่างมันถูกต้องและมั่นใจได้ว่าเด็กจะได้รับการคุ้มครองดูแลอย่างแท้จริง
ครับ คืออันที่จริงตอนนี้ผมทยอยรับแขกแล้วนะ ครับก็มีนะสถานทูตที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ค่ะ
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 ที่เราทราบกันดีในสื่อต่างๆนี่นะครับก็ทยอยเข้ามาขอรับทราบความเห็นกระทรวงการต่างประเทศขอรับทราบความเห็นท่าทีของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็อย่างที่ท่านรองเรียนแล้วนะครับก็คือตอนนี้ก็ดีใจว่ากระทรวงพม.เนี่ยนะฮะกำลังลีดเรื่องนี้อยู่นะครับ กำลังนำเสนอพรบนี้เข้าสู่การพิจารณาของสนช.
ค่ะ
ซึ่งก็จะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงการต่างประเทศซึ่งดูแลในเรื่องของเอกสารนะฮะ เรื่องการรับรองเอกสารแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขแพทยสภานะครับหรือแม้กระทั่งการปราบปรามการค้ามนุษย์ก็จะทำงานง่ายขึ้นเพราะมีหลักเกณฑ์หลักการที่มันชัดเจนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นประเทศเหล่านี้ก็ตอนนี้เริ่มทยอยเข้ามาขอรับทราบรับฟังท่าทีของกระทรวงการต่างประเทศว่าจะมี
ค่ะ
ท่าทีอย่างไรซึ่งผมก็ชี้แจงจากอย่างที่ท่านรองชี้แจงนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติเป็นการอุ้มบุญเพื่อที่ว่าอย่างคนที่ไม่มีลูกต้องการมีลูกและถูกต้องตามที่ guideline regulation ที่แพทยสภาเซตไว้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอันใดเลยใช่ไหมครับแต่สิ่งที่สังคมกำลังดีเบตในขณะนี้คือการ ว่าจ้างนะครับแล้วมีผลกระทบอย่างที่ท่านรองว่านะครับเรื่องสุขภาพทั้งแม่และเด็กนะฮะอย่างที่เป็นเคสในขณะนี้เพราะฉะนั้นในแง่ของกระทรวงการต่างประเทศก็กำลังชี้แจงกับสถานทูต
ค่ะ ค่ะ
ในต่างประเทศในประเทศไทยอยู่ในขณะนี้
ค่ะเท่าที่กระทรวงการต่างประเทศมีข้อมูลอยู่ตอนนี้มีประมาณสักกี่เคสนะคะที่ต้องดูแลกัน
ครับ ครับ ก็อย่างประเทศแรกๆนะครับที่เราทราบเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
50-60 รายนะครับแล้วก็ที่กำลังจะมาพบผมพรุ่งนี้เนี่ยก็อีก150กว่ารายเกือบ200 รายนะครับแต่ผมยังไม่ทราบว่าเขาจะมาแจ้งว่าอะไรนะครับ
โอ้ แสดงว่าอย่างขั้นต่ำๆเนี่ยคือร่วมๆ200-300 รายเหมือนกันอันนี้ยังไม่นับในกระบวนที่
ครับถ้าดูจาก ครับ
อยู่ในระหว่างการตั้งครรภ์อยู่ด้วย
ครับแล้วก็เพิ่งทราบอย่างที่ท่านรองคุณอาเรียนเมื่อกี้ว่าอย่างที่เกิดจากญี่ปุ่นอย่างนี้เป็นต้นอีก9ราย 8ราย9รายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้รวมในกรณีเหล่านี้
ครับ
มันกลายเป็นว่าตอนนี้ไทยเนี่ยกำลังเป็นศูนย์กลางจริงๆนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเด็กไม่สามารถออกนอกประเทศไปจริงๆตรงนี้หน้าที่ความรับผิดชอบในการดูแลจะไปตกที่ใครคะ
ค่ะ ถ้าคุณแม่เขานะคะไม่มีความสามารถในการดูแลเนี่ยด้วยเศรษฐฐานะหรือว่าด้วยปัญหาอะไรอื่นใดก็ตามทีเนี่ยนะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเนี่ยเราก็จะมีสถานที่ที่เป็นเหมือนบ้านนะคะสำหรับเด็กเหล่านี้นะคะถ้าท่านรู้สึกว่าท่าน ไม่มีความสามารถที่จะดูแลได้ก็ไม่ต้องทอดทิ้งเด็กนะคะ โปรดกรุณาโทรมาที่ 1300 นะคะศูนย์ช่วยเหลือสังคม
ค่ะ
หรือว่าจะไปที่หน่วยงานของเราที่มีทุกจังหวัดนะคะตั้งแต่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดและก็หน่วยงานของกรมพัฒนาสังคมเนี่ยค่ะไปบอกว่าท่านมีปัญหาในเรื่องนี้แล้ว เรามีหน้าที่โดยความรับผิดชอบของหน่วยงานของกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะเราก็ยินดีที่จะดูแลสำหรับเด็กนะคะแล้วก็สำหรับแม่แล้วก็ครอบครัวเราก็มีบริการในเรื่องของสวัสดิการสังคมที่จะดูแลกันได้นะคะ
ค่ะการตั้งครรภ์ด้วยการอุ้มบุญจริงๆแล้วมันก่อให้เกิดผลกระทบอะไรตามมาได้บ้างอะคะท่านรองคะ
ค่ะงั้นเห็นว่าก็มีผลกระทบทั้งแม่นะคะ ทั้งลูกนะคะแม่ก็อาจจะตั้งครรภ์ถ้าสมมุติว่าอุ้มบุญติดกันร่างกายของคนเนี่ยก็ไม่ได้ อาจจะมีโรคภัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของเด็กที่อาจจะเกิดมาก็อาจจะมีความไม่สมบูรณ์นะคะแล้วก็อาจจะมี ลักษณะอย่างที่เราเห็นที่เป็นผลกระทบทางสุขภาพนะคะนั่นก็คือเรื่องของ ร่างกายมนุษย์นะคะแล้วยังเรื่องสังคมอีกนะคะเรื่องจริยธรรมอีกเรื่องของ ความน่าเชื่อถือหรือชื่อเสียงของประเทศไทยที่บอกว่าเราก็ประสบปัญหาเรื่องของ ว่าเป็นประเทศที่ยังไม่ได้ดำเนินการอย่างดีเพียงพอเรื่องค้ามนุษย์อีกอะไรเป็นต้นน่ะนะคะก็มีผลกระทบหลายอย่างตั้งแต่ช่วงชีวิตของเด็กที่แรกเกิดไปจนถึงโตนะคะก็ถ้าเขามีปัญหาสุขภาพเนี่ยเขาก็ไม่มีความสุขใน
ค่ะ
สังคมไม่มีกิจกรรมได้เหมือนเด็กในวัยเดียวกันนี่ก็เป็นความทุกข์แล้วนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างในเรื่องของการค้ามนุษย์ตรงนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศต้องไปตรวจสอบอย่างจริงจังด้วยไหมคะเพราะว่าอย่างกรณีที่มาขอเด็กจะออกนอกประเทศเนี่ยบางกรณีก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะ ต้องแสดงความห่วงกังวลเยอะเหมือนกัน
ครับเพราะว่าในกระทรวงต่างประเทศเรามีกรมองค์การระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ที่ดูแล issue นี้นะครับกองสังคม ซึ่งผมเชื่อมั่นเลยว่ากระทรวงต่างประเทศเนี่ยประสานงานอย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอันนั้นในส่วนของ ระหว่างกระทรวงต่อกระทรวง ส่วนในส่วนที่ของกองผมเองเนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยตระหนักทุกคนแล้วนะครับว่ามันมี
ค่ะ
issue นี้แล้วเราต้องคอยดูเป็นหูเป็นตาต้องตรวจสอบเอกสารนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นกองกรมที่มากีดกันไม่ได้เลยนะครับแต่ช่วยกันดูนะครับเพราะว่าเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของหน่วยงานของรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับเพื่อจะมาดูว่าถ้าเป็นเขาเป็นข่ายปกตินะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่ปกติไม่ได้มีการว่าจ้างอันนี้กระทรวงต่างประเทศก็ยิ่งอำนวยความสะดวกนะครับแต่ถ้าเข้าข่ายหรือหมิ่นเหม่เนี่ยก็ต้องมาคุยกันหน่อยก็ต้องมาดูและกระทรวงเองก็ต้องประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งถ้าพรบฉบับนี้
อืม
คลอดเป็นกฎหมายได้เมื่อไหร่เนี่ยจะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็
ค่ะ
จะทำงานอย่างสบายใจก็จะประสานซึ่งขณะนี้ก็ประสานกันอยู่แล้วนะก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ค่ะ กรณีที่ว่าหมิ่นเหม่นี่มีกรณีไหนบ้างอะคะ
นะครับก็อย่างเช่นเคสแรกตั้งแต่ตอนที่เราทราบว่า50 คนแรกเนี่ยนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับเพราะว่า คือเป็นเรื่องของชายรักร่วมเพศใช่ไหมครับซึ่งถ้าสมมุติว่า เขาก็คิดไปว่าถ้าอย่างนั้นให้จะไป adopt ได้ไหมซึ่งมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับท่านรองเพราะเราพรบเรื่อง adoption เนี่ยเราไม่ให้ชายต่อชาย
ค่ะ
adopt
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนั้นก็มันหมิ่นเหม่แน่นอนนะครับแล้วก็สอง มันเป็นเรื่องที่กฎหมายเราไม่ยอมรับนะฮะว่าจะให้เด็กเนี่ยไปอยู่ ในสังคมที่ชายต่อชายเลี้ยงเพราะว่ามันแม้กระทั่งมันเคยมีเคสเรื่อง adoption ในอันนี้ล่าสุดที่สถานทูตไทยที่เฮกรายงานมานะครับท่านรองแล้วเขาเนี่ยถูก adopt ไปตอนที่เรายังไม่ได้เป็นเรายังไม่มีพรบ adoption นะครับ2522 ปรากฏว่าเขาบอกว่าพ่อแม่ของเขาเองเนี่ย
อื ม ค่ะ
abuse physically and sexually นะฮะ
อืม
แล้วตอนนี้เขาอายุก็คิดว่า30กว่าแล้วเขาก็เลย give up adoption แล้วเขาย้ายมาอยู่บรัสเซลอันนี้เป็นตัวอย่างเหมือนกันนี่ขนาดว่าเขาถูก adopt ไปอยู่พ่อแม่ที่เป็นชายกับหญิงนะครับแล้วถ้าเกิดไปอยู่กับชายกับชายที่เด็กที่ไม่มี role model ครับมันก็เป็นคำถามนะฮะเข้าใจว่าท่านรองคงสามารถ elaborate ได้ดีกว่าผมครับ
ค่ะ ค่ะมันยังเป็นความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของศีลธรรมในเรื่องของความเชื่อในสังคมอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะมันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติไงคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ มนุษย์ที่เป็นทารกที่เกิดมาเนี่ยเขาก็ควรจะได้เติบโตในภาวะอันปกติทั้งเรื่องของทางร่างกายจิตใจสังคมอารมณ์สติปัญญานะคะ ค
ค่ะซึ่งในกรณีในพรบจริงๆเราพูดกันมาตั้งนานแล้วว่าแต่ว่ายังไม่ได้พูดถึงในเนื้อหาของร่างพรบที่จะออกมาเลยอยากจะให้ท่านรองอธิบายเพิ่มเติมสำหรับร่างพรบที่น่าจะได้รับการผลักดันโดยเร็วฉบับนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ร่างพรบนี้ก็มี หลักคิดที่สำคัญก็คือเรื่องของการที่จะทำให้ คนที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าแม่ที่จะต้องไปอุ้มบุญเนี่ย ก็จะต้องปลอดภัยลูกก็จะต้องปลอดภัยนะคะแล้วก็ต้องไม่มีตัวกลางหรือว่ามีนายหน้ามาแสวงประโยชน์แล้วก็ต้องไม่กระทำเพื่อเรื่องของพาณิชย์นะคะแล้วก็ในรายละเอียดของกฎหมายก็อาจจะพูดถึงเรื่องของการที่ผู้ที่จะต้องอุ้มบุญแทนเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กันเป็นเครือญาติหรือว่ามีความสัมพันธ์กันทางสายโลหิตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนั้นก็มองว่า ถ้าพรบเกี่ยวกับเรื่องการอุ้มบุญนี้ไม่ได้เรียกชื่อเต็มๆนะคะก็ออกมาเนี่ยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กับกระทรวงสาธารณสุขและก็กระทรวงที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น เรื่องของทางกระทรวงการต่างประเทศหรือแม้แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะเราก็จะได้ร่วมกันทำงานเนี่ยเพื่อที่จะให้เกิดความสงบสุขแล้วก็ เด็กก็จะได้รับการดูแลคุ้มครองนะคะผู้หญิงที่เป็นแม่ก็จะได้รับการดูแลคุ้มครองในเรื่องสุขภาพแล้วก็สวัสดิภาพอื่นๆนะคะ
ค่ะหมายความว่าถ้าเกิดพรบฉบับนี้ออกมาเรื่องการอุ้มบุญโดยที่คู่ชาวต่างชาติจะมาจ้างหรือว่าจะมาขอให้คนในให้คุณแม่คนไทยเป็นคนอุ้มบุญให้ตรงนี้อาจจะปิดประตูตายไปได้เลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายนะคะเพราะว่าถ้าชาวต่างชาตินั้น แต่งงานกับผู้หญิงไทยแล้วก็ผู้หญิงไทยนั่นน่ะมีญาติค่ะแล้วก็มีเงื่อนไขครบตามกฎหมายเนี่ย
มีญาติเป็นคนไทย ก็ยังสามารถที่จะทำได้อยู่
ก็อาจจะสามารถที่จะทำได้นะคะแล้วก็ภายใต้การดูแลของแพทย์แล้วก็เรื่องของการไม่แสวงประโยชน์ในรูปแบบต่างๆด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะเห็นข้อหนึ่งบอกว่าจะต้องเป็นคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นหมายความว่ากฎหมายไทยยังไม่อนุญาตให้คู่สมรสที่เป็นเพศเดียวกันได้สมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายดังนั้นกรณีนี้ก็จะไม่สามารถทำได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ครับ มา
ค่ะ
ท่านผอ.ยืนยัน
ตามพรบเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ต้องเป็นชายและหญิงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นแล้วถ้าอย่างกรณีที่ปัญหาเกิดขึ้นแล้วล่ะคะเด็กรอออกนอกประเทศ คนที่เป็น คนรักเพศเดียวกันต้องการและมีความพร้อมที่จะรับเด็กไปอยู่ด้วยตรงนี้จะเป็นการแก้ไขปัญหากันต่อไปยังไง
สิ่งที่ทำไม่ถูกกฎหมายเนี่ยนั่นก็คิดว่ามันไม่ใช่เป็นวิธีที่เราจะหาทางอย่างอื่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การที่เด็กได้เติบโตในครอบครัวที่เขาอาจจะดีก็ได้นะคะแต่ว่ามันไม่เป็นไปตามธรรมชาติเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องอนาคตของเด็กหรือว่าการเติบโตของเด็กที่บอกว่าเขาจะต้องเติบโตมาอย่างไรนะคะค่ะ
ค่ะ และในทางกระทรวงการต่างประเทศนะคะตอนนี้ต้องดูแลยังไงต่อไปในกรณีที่คาดว่าจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยเพราะว่าคงมีคุณแม่ที่รอคลอดอยู่อีกหลายๆคน
ครับ ครับ คือในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศก็คงทำความเข้าใจกับคณะทูตในประเทศไทยนะครับแล้วอย่างเช่นหรือกรณีที่ออสเตรเลียนะครับสถานทูตสถานกงสุลเราก็คงทำความเข้าใจกับรัฐบาลออสเตรเลียที่นั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นแบ่งเป็นส่วนๆในส่วนของผมกรมการกงสุลกองสัญชาตินิติกรก็เราจะดูเรื่องกระบวนการเอกสารนะครับแต่ก็ในขณะเดียวกันก็ จะประสานงานอย่างใกล้ชิดอย่างที่ท่านรองกรุณาเอ่ยถึง รวมถึงหน่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยแล้วก็ตม.ด้วยซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงสาธารณสุขเราก็ต้องช่วยกันดูนะครับเพราะกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ในประเทศเราก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้วในต่างประเทศก็ทำหน้าที่เป็นผู้แทนรัฐบาลไทยในการชี้แจง ความถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับพัฒนาการของกฎหมายฉบับนี้ที่กำลังจะใกล้คลอดผมหวังว่ายังมีความนะฮะ
ค่ะ
มองโลกในแง่ดีว่าจะต้องรีบคลอดมานะฮะเพื่อที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้ทำงานอย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพอย่างรวดเร็วขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะย้อนไปในกรณีของน้องที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคนออสเตรเลียนิดหนึ่ง ที่บอกว่าทางออสเตรเลียยินดีที่จะให้สัญชาติตรงนี้ในความเป็นจริงแล้วมันสามารถจะให้กันได้ไหมคะ
ถ้าพูดถึงประเด็นสัญชาตินะครับเพราะว่าแม่เนี่ยเป็นคนไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอัตโนมัติเด็กน้องคนนี้แกมี่ได้สัญชาติไทย
อืม
นะครับได้สัญชาติไทย สมมุติอันนี้เป็นการสมมุตินะครับว่าออสเตรเลียก็
ค่ะ
offer อันนั้นก็ออสเตรเลียต้องแสดง ความเจตนาเป็นลายลักษณ์อักษรว่า กฎหมายเขาเนี่ยการที่อยู่ๆแล้วจะหยิบยื่นเหมือนกับ สัญชาติกิตติมศักดิ์ให้อีกคนอีกชาติหนึ่งเนี่ย จะต้องทำอย่างไรบ้างก็ขอบคุณประเทศออสเตรเลียที่มีน้ำใจหลังจากเกิดมีความผิดพลาดมาแล้วโดยคนบางคนนะครับแต่ว่าสำหรับของเราเนี่ยเด็กคนนี้เป็นสมบัติของชาติไทยเพราะคุณแม่เป็นคนไทยมีสัญชาติไทย
ค่ะ
แต่สมมุติว่าออสเตรเลียจะออกเอกสารเพื่อการเดินทางให้น้องแกมมี่นะฮะไปรักษานะครับอาจจะเป็น travel document โดยที่ไม่ต้องใช้วีซ่านะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น courtesy นะฮะเพื่อน้องจะไปได้รับการรักษาทางการแพทย์ที่ออสเตรเลียก็อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นเรื่องที่ควรจะทำมันเป็นเรื่องที่มนุษยชาติควรจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะออกในรูปไหนเนี่ยผมไม่ทราบว่ากฎหมายออสเตรเลียเนี่ยมันมีข้อห้ามกฎระเบียบอย่างไรว่า
ค่ะ
อยู่ๆจะ offer สัญชาติให้อีกคนหนึ่งเนี่ยซึ่ง ซึ่งโอเคเขาอาจจะอ้างได้ว่าเด็กคนนี้ก็มีเชื้อน้ำเชื้อของผู้ชายชาวออสเตรเลียอาจจะมี linkage ที่จะบอกว่าโอเคได้สัญชาติได้อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะก็ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องมาถกเถียงทั้งในแง่ของจริยธรรมในแง่ของศีลธรรมความเหมาะสมและ
ครับ
ค่ะ
สภาพของสังคมอยู่นะคะ
ค่ะ ดิฉันเห็นว่าในกรณีอย่างนี้
ค่ะ
ทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะให้มีแม่อุ้มบุญหรือว่ามีเรื่องเหล่านี้เนี่ยถ้ากฎหมายออกมาเนี่ยก็จะผิดกฎหมายแต่นั้นก็มองว่าใน ตอนนี้ก็ไม่ควรที่จะมีการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ทำเรื่องเหล่านี้นะคะเนื่องจากว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดอันตรายทั้งแม่ทั้งลูกแล้วมีการแสวงประโยชน์จากนายหน้ามีการจ่ายเงินก็ถือว่าเป็นการจ้างซึ่งก็ไม่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ ค่ะซึ่งอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังรอคลอดอยู่นะคะสำหรับพรบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอุ้มบุญในช่วงเวลานี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงจะเข้าไปดูแลอย่างเต็มที่นะคะหลังจากที่มีกรณีหลายๆกรณีที่เกิดขึ้นแล้วทุกกรณีพัวพันถึงเด็กที่จะเป็นอนาคตของชาติอนาคตของประเทศต่อไปในอนาคตด้วยวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดก็คือตอบโจทย์และที่นี่ไทย PBS วันนี้นะคะดิฉันจิรชาตาเอี่ยมรัศมีและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ